ไม่กราบไปไหว้ครูบาอาจารย์ขอพร เราเลิกให้พรแล้ววิสาขาเห็นไหมพระพุทธเจ้า เราตถาคตเลิกให้พรแล้ว พรที่เลิศที่ประเสริฐก็คือพวกเราทำเอง ทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ พ่อห้ามก็อย่าไปทำพ่ออนุญาตถึงทำนั่นแหละเป็นมหาบุญมหากุศลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเห็นพวกเรามันเคยเป็นไหมล่ะยาก ประเพณีว่า ประเพณีบุญผาเวทประเพณี ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในบุญกฐิน ในบุญผาเวทในบุญบวชในบุญขึ้นบ้านใหม่โอ้ยในสารพัดบุญฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าเป็ดห่านร้องอุกอุกอีกอีกอยู่เห็นไหมล่ะ นี่ละบุญงานบุญหรืองานบาป กฐินวัวควายตายไปกี่ตัวล่ะ หมูกาตายไปกี่ตัวล่ะ เหล้ากี่เทล่ะ ไหนละงานบุญมีแต่งานบาปงานเน่างานเหม็น แล้วจะได้บุญได้กุศลได้ยังไง มิหน้า ในนรกขุมที่เราไปเที่ยว ที่เราเห็น มีแต่พวกพระกับอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีพระขาว ในด้านไหนล่ะโอ้ยเราภาวนาเก่งได้เป็นฆราวาสนะ เราสอดรู้สอดเห็นเกิด เบื่อหน่ายในทางโลกกลัวจะตกนรกหมกไหม จึงหนีออกบรรพชาด้วยเหตุนี้แหละเหตุนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเราออกบรรพชาเพื่อต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเดินต่อและเป็นครูเป็นบาของใครเราไม่มีนะ อันนี้ไฟบังคับนี่ อะไรก็ผิด ทำผิดวินัยหลวงพ่อน้อยผิดทำผิดวินัยแล้วก็อยากจะทราบว่าผิดตรงไหน พระวินัยข้อไหนที่ผิดนะ ไม่เคยขุดดินดาหญ้าไม่เคยจับเงินจับทองโอ้ยอะไรที่พระเจ้าพระองค์ทรงห้ามไม่เคยแตะต้องเลย จะว่าไง ซองเขียวซองขาวไปเรียอะไรหาเงินหาทองใครก็ไม่มี สะอาดบริสุทธิ์หมดจด เบื้องต้นท่ามกลางต้นปลายที่สุดจะว่าไงเลยพูดให้ฟัง ไม่ได้ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ ที่เทศเพื่อต้องการความสามัคคีเท่านั้น ก็แล้วแต่ว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์จะเข้าใจหรือไม่แค่นั้น อยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้กับประเทศชาติบ้านเมือง นี่เพราะประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธ นี่พระทะเลาะเบาะแว้งกันที่ ก็นิกายนั่นก็นิกายนี้อะไรนิกายไหนก็พระพุทธเจ้าเสมอกันไม่ใช่เหรอเขาทำวินัยอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ นิกายนั้นนิกายนี้ก็พระไตรปิฎกอันเดียวกันอยู่นี่ในประเทศไทยนี่ ใช่ไหมล่ะจะเป็นของสธรรมะลูกธรรมะสธรรมะภักดี ก็จะเป็น ของ มกุฎของอะไรก็มันก็เป็นไอ้นี่อันเดียวกันอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ใช้อันเดียวกันอยู่จะว่าไง บวชจะเอซ่าหั่งหรือจะบวช อุกาสะหรือจะอะไรมันก็อยู่ในธรรมในวินัยหมดจะว่าไง นั่นแต่ที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยนี่ ทำเครื่องรางของขลังขาย ทำพญานาคไว้กราบไว้ไหว้ ทำพวกยักษ์พวกมารไว้กราบไว้ไหว้ ทำโน่นทำนี่ไปมาก็อะไรล่ะกำลังดังฮะพระประกายหมูเด้ง ไปประชุมกันเมื่อคืนนี้นะ เขาทำหมูเด้ง หมูเด้งกวักทรัพย์บ้าไหม ช่วงหนึ่งก็ทำอะไรล่ะ ก็ทำอะไรล่ะ ก็ทำไอ้ชูชกกวักทรัพย์ โอ้ยสารพัด นี่เห็นไหมล่ะ สิ่งที่นอกธรรมนอกวินัยกลับว่าถูก ไอ้เราเป็นลูกที่ดีจะนิ่งดูได้เลยเอ้าจะถามพวกเราทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละเราจะนิ่งดูดายให้พวกเปรตพวกผีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายพ่อเราเหรอฆ่าพ่อเราเหรอ เราจะเป็นลูกที่ดีหรือลูกทรพีอ้าวพิจารณาเอานะเพียงพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ